พี่น้องเอ้ยยังวันนี่นะกลับมาจากหาลูกเด้อค่ะพี่น้องไปหาหมอมานี่แหละค่ะพี่น้องป้าจะลองเบิ่งเด้อค่ะว่าเขาบอกว่าผักอ่าสิงโตกินได้บ่ค่ะพี่น้องป้าจะลองกินสดดูซิได้ไหมแล้วก็เดินไปไปเจอผักกาดนะคะพี่น้องเนี่ยผักกาดปลานี่แหละค่ะเห็นเขาว่ากินกูลองเบิ่งกันนะบ่มันกูทุกข์ยากเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาบอกมีวิตามินว่าซั่นเออกูสิลองเบิ่งกันนะพี่น้องสิว่ากูทุกข์ยากก็สร้างแม่มันเด้อค่ะพี่น้องกูลองกินเบิ่งคันตายก็บอกกันเด้อ <laughs> นะครับพี่น้องเพราะว่าเห็นมันอ่อนๆเนี่ยพี่น้องเพราะไปเก็บตอนนี้มันแก่หมดใช่ไหมคะอันนี้ว่าต้นอยู่ในป่านะคะเพราะว่ามันมันร่มๆนะคะเนาะร่มๆแต่มันก็เลยอ่อนนะป้าก็เลยเออจะกินกับตำแตงนะพี่น้อง ก็เลยลองดูว่ามากินตำแตงนะพี่น้องเออนะคะลิตูดลูกสาวเด้อันไปอันนี้ค่ะพี่น้องนะคะไปไปตำบักหุ่งให้ไปเฮ็ดเอียงให้กิน ไปทำอะไรให้กินอยู่บ้านกับลูกสาวโคกกับบ่มีพี่น้องเลย บอกถามหาโคกอย่างนั้นอยากกินนั่นอยากกินนี่ลิตูนซาดไหลเอา พลาสติกนะคะพี่น้องมาโขกเอาย่ำกับซัมบอดี้ย่ำยังไงโอ้ยดอกลูกเอ้ยเด็กหน่อยฝรั่งเอ้ยไปแม่ก็ตรวจเบิ่งอันลิ้นชักจักน้ำปลากับบ่มีจักหยังกับบ่มีจักหยังกับบ่มีมีแต่เกลือกับพริกไทยหากินหัวมึง สมพออยากกินอาหารไทยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปกินอาหารร้านไทยอะฝีมือร้านไทยตกมากเลยแม่ว่าสันเอาว่าสันนะหนูทำกินเองยังอร่อยกว่าตอนนี้หนูแพ้พะนะ วันนี้ลูกว่าแพ้ว่าสันนะคะก็เลยว่าเอออย่างนั้นก็พยายามทำกินเองสิลูกสันเล่นหนึ่งข้าวเหนียวไปลูกกระติบหนึ่งนะคะพี่น้องอันนี้ก็เลยกลับมาเออมาสี่ห้าโมงแล้วพี่น้องได้หิวเลยเนี่ยเห็นอากาศดีนะคะพรุ่งนี้อาจจะฝนตกก็เลยมื้อนี้อากาศดีไปเดินมาพี่น้อง เดินไปเดินมาก็เลยเออมัดย่างบาร์บีคิวกันนะโอ้ยบาดเดี๋ยวถึงเงิน ยี่สิบหานาทีสัมพี่น้องเห็นบ่เตาป้าเนี่ยเตารุ่นเล็กเนี่ย มันเก็บความร้อนได้ดีมากพี่น้อง คิดบ้างเนี่ยป้าใส่ถ่านไม่เยอะนะคะไฟนี่โอ้โหดูแรงไหมฮะนี่นะประทับใจเตาจุกของกับพี่น้องนะประทับใจมากเลย เคลียร์ขี้เถ้าเอามาไว้ไปเฮ็ดฟืนไปเฮ็ดไอ้เฮ็ดปุ๋ยค่ะพี่น้องนะคะเห็นไหมเนี่ยอยู่ต่างแดนนะพี่น้องนะอยู่ต่างแดนถ้าเราอ่าอยากจะทำอะไรเราก็ทำนะคะเราบ่ขี้เกียจ เราทำได้นะคะพี่น้องเห็นบ่นี่แหละป้าก็เลย เอาออกมาทำนะคะพี่น้องลองเบิ่งเด้อนะคะโอ้ยสุดยอดนี่ว่าอืมอืม จะต้มไปพักกันดาสิงโตค่ะเขาบอกว่ากินแทนอะไรได้นะคะ กินแทนเอ่อ เอ่อยังก็กินกินแทนเอผักขี้เหล็กว่าตีจักสิตายบ่เด้อพี่น้องเด้อครั้งแรกเนี่ยที่ลองบ่เคยกินจักเทื่อนะคะ ไม่เคยกินนะเนี่ยอะไปเดินมาพี่น้องเอ้ย โอ้โหแดดดีมากก็ลมนิดๆนะคะนี่เห็นบอกกับพี่น้องลองเบิ่งว่าเขาบอกมันขมมาสั่นเนี่ยดูสิ เขาบอกกินเป็นยาขมจังเลย ขมก็เรารู้สึกว่า อืม ขมแล้วก็ไม่ได้เหม็นหืนนะพี่น้อง อืม ก็กินได้นะ อืม อืมขม ขมมากๆเลยอ่ะ โอ้โห เขาบอกว่าจะต้องต้ม ต้มแล้วก็ ทำแกงขี้เหล็กว่าสันว้ายกินดิบๆขมมากเลยพี่น้อง ขมพิษแต่ว่าผักอันนี้นะคะผักกาดเนี่ยผักกาดดอกเนี่ย นะคะไปเดินมาเห็นหลงมาเอ้ยกูจำได้ต้นนี้แม่ว่าสัน นะพี่น้องมันต้องกินได้นะคะ มันเห็นอยู่ต้นเดียวเพราะนังมันแก่หมดแล้วค่ะพี่ต้นเดียวโชคดีก็เลยว่าเออลองเบิ่งกันนะ อือฮะพี่น้อง กินดิบ อืมอืมอันนี้โอเคไม่ขมค่ะ นิดหน่อยปิดๆนะคะ มันกลิ่นมันไม่มันมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนของไทยจริงๆเลยพี่น้องนะคะโอ้ยเบิ่งเรื่อง เบิ่งเรื่องสิตายก่อนบ่เด้อพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย ป้าดเดี๋ยว หรือจะเอาลงไปลวกก่อนวะลวกแล้วมากินมันก็น่าเด้อพี่น้อง ให้หม้อน้ำมันแห้งให้มันไอ้นั่นก่อนนี่ค่ะมากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ บาร์บีคิวช่วงนี้ก็ลดความอ้วน เอฟ ซี บอกว่าลดความอ้วนเด้อผสมสนอกเออนะคะป้าก็จะลดค่ะพี่น้องว่าช่วงนี้ก็โอ้ยยังวายอยู่คันบาร์บีคิวหนาฮ้อนก็ยากอยู่เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้าสั่งยาเขาไว้แล้วเดี๋ยวป้าจะไปเอามากินนะครับวันที่เจ็ดเขาบอกว่ามาขายที่วัดป้าสิลองบึงนะครับแต่ว่าป้าก็สุขสุขภาพแข็งแรงอยู่ด้วยค่ะ พอเรามีอายุแล้วมันลดมันลดลดน้ำหนักยากนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสี่กิโลค่ะพี่น้องอืม อืม เผ็ด ป้าเป็นคนที่ไม่กินเผ็ด พริกแห้งมาจาก เมืองไทยนะใส่แค่สี่ห้าเม็ดโอ้โหเผ็ดชิบหายเลย อืมสุดยอด ลูกสาวบอกแม่แม่ตำแม่ตำอร่อยมากเลย เพราะว่าไม่มีชูรสไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะว่าน้ำน้ำปลาร้าไอ้สูตรของ ที่ป้าทำขายใช่ไหมคะมันเหลือไม่กี่ขวดป้าก็เลยให้ลูกเอาไปนะพอดีเลยเขาไม่ต้องปรุงเลยเด็กนะคะมันมีน้ำปลาร้ามันมีชูรสมันมีอ่าเครื่องปรุงพร้อมไงฮะพี่น้องออกรสหวานนิดนึง เค็มไปนิดนึงพอดีเลยโอ้ยสุดยอดแม่บอกโอ้เนี่ยเลย เพราะเด็กมันแพ้ท้องมันกินอะไรก็ไม่ได้นะพี่น้องสงสารลูกโอ้ยดีใจลูกเอาลูกออกไม่เบิง นะคะก็เลยตั้งชื่อลูกว่า หลานหน่อยนะคะพี่น้องนะคะชื่อไลอันนะคะบอกว่าเป็นผู้ชายแน่นอนเบิ้งพี่น้องนะเขาบอกว่าดีใจบ่ลูกว่าบ่ยอมบอกเลยว่าเขาบ่ยอมบอกบ่ยอมเฉลยว่าผู้หญิงผู้ชายเด้อค่ะไม่เฉลยว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะแต่ป้าเห็นนะคะพี่น้องดูไหมรูปเหล็กหลานไหม ถ้าอย่างนี้ล่ะค่ะพี่น้องนอนยกมือนิ้วโป้งให้ยายไหมว้ายพี่น้องเอ้ยแต่มันอ่อนซ้อนเอาแดดส่องหน้าเออนะคะนอนอันอันนั้นยกมือโป้งให้ยังสี่แม่แล้วอีกภาพนึงนะพี่น้องนอนเห็นนะอุ้ยนอนงอขาอยู่ปั๊บ คุ้ยทอดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> กูก็ลืมว่าเป็นผู้ชายซะดอกเว้ยลูกสาวยิ้มไปซะนี่แม่ยังไม่บอกหรอกไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงแม่รู้ได้เว้ยกูเบิ่งปั๊บคุ้ยโผล่โผล่เลยแม่ พี่น้องเอ้ยขำว่าสัน ดีใจแล้วเมื่อวันสลุงใหม่ลุงใหม่หัวเราะว่าสันเอารูปมาส่งให้แม่ดูหน่อยบอกไม่เอาว่าสันเพราะเห็นตกใจว่ามันแสดงว่าหลานบอกว่ายายผมโอเคนะยายเออนะคะก็เลยบอกหลานเลยพี่น้องเอ้ยซื้อหวยสามตัวตรงๆมันเสือกกลับหัวพี่น้องอะไรนะศูนย์หนึ่งหกเนาะที่ว่าป้าบอกอ่ามันออกศูนย์หนึ่งเก้าเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยมันกลับหัวนะเสียดายเนาะสามตัวตรงแม่ซื้อหวยกับหาสี่นะฮะซื้อหาสามเออนะคะพี่น้องมันออกอันน่ะเออเอียงก็หาหาหกเป็นบอกหาหกซื้อหาสามหาสี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะฮะซื้อเก้าสอง อ่าเก้าสามมันออกเก้าหนึ่ง <laughs> เว้นเบิ่งดูเด้อบุญมีแต่กำบังเด้อพี่น้อง เอาใหม่นะคะโอ้แต่ดีใจนะคะเห็นหลานไส้หน่อยได้อค่ะพี่น้องโอ้ยยายสมเลยเออเอิ้นยายสมบ่เป็นหยังได้เดี๋ยวนี้นะคะตั้งชื่อหลานไว้เลยว่าไลออนนะคะพี่น้องไลอันนะคะมักไลอันนะคะเพราะว่าเอ่อเอ่อชื่อเล่นภาษาไทยก็สิงโตนะคะน้องสิงโตน้องไลอันนะเรียกไลอันก็ได้นะคะว้ายสะใจเลยพี่น้องว่าดีใจหลายนะคะเอาเอาเท่านี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้ากันสิกินข้าวกินน้ำกันเด้อนะคะเบิ่งเด้อ มามากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย ว้ายข้าวเหนียวข้าวเหนียวแซ่บๆนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวสบายอย่างนี้ลูกบ่ค่อยสบายเขาแพ้ท้องนะคะพี่น้องเขาแพ้กินหยังก็บ่ได้เดี๋ยวก็เล่นอันเขาไปหาหมอสันหมอก็เลยหยุดอีกว่านะเจ็ดมือท้อง งานเขาหลายพวกพี่น้องเลย เออ สปิริตพี่น้อง อืมนิ่มๆเพราะว่าหมักไว้เด่น ลมเย็นๆมาโอ้ชื่นใจมาก เพราะพรุ่งนี้ไม่แน่ฝนอาจจะตกประทันลงใหม่ว่า พอดีเนื้อหมูเอาออกมา ย่างบาร์บีคิวให้ลูก แบ่งไว้เดี๋ยวลำสามสิบตัวก็เริ่ม เหมือนนะครับพี่น้อง กินดิบ ล่างแล้วค่ะ อุ้ยแมลงอะไรเยอะแยะเลยว่ะ เพลี้ยนะพี่น้องว้ายกูขนาดล่างดีได้นี่ อุ้ยตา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 ย สงสัยต้องไป ไว้กินดิบอะไรล่ะครับพี่น้องลงไปนี่เลยฆ่าเชื้อค่ะพี่น้อง ขาเลยพุ่นอ่ะว้ายแมงแมงพี่น้องเอ้ย สมพ่อนะแม่ กินไม่ได้เลยอุ้ยมา เอาลงไปจุ่มเลยพี่น้อง งั้นไม่ได้เลยไม่ได้เลยพี่น้องเลย ตาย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  ลวกผักค่ะพี่น้องลวกผักเลยขนาดล้างตั้งหลายน้ำเนี่ยนี่ ขนาดเราล้างตั้งหลายน้ำนะคะพี่น้อง อย่าประมาทนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะเอ้า อืมตะเกียบอยู่ไหนนี่อึ๊บอืม ที่ตักนะคะพี่น้องเออเห็นบ่ เอามาลวกเลยบัดนี้อืม คักคักคักบัดนี้ ไม่ลวกไม่ได้เลย เดี๋ยวจะลองเอาผักอันนี้ลงลวกดูสิ ใบสิงโตนี่ลวกดูสิจะกินได้ไหมคะพี่น้อง อืมมึงจะกินได้บ่ กันตายก็โอ้ยหมดคำสิเว้าแล้วเด้อบัดนี้ ลวกลวกพี่น้อง ลองเอามากินดู ไม่กี่อัน ฆ่าแมลงให้มันตาย เนี่ยอยากกินจังซี่แบบว่าอีสานอีสานนะพี่น้องอยากกินแบบ เออเหมือนบ้านเราไหมเห็นบุญแม่งเต็มเลยพี่น้องไอ้ขนาดเราล้างได้นี่ อือหือแม่คุณตุงหัว เอาฆ่าเชื้อ ฆ่าแมลงออกวันนี้ นี่นี่เป็นยังไงปะนี้เอา นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวป้า เปลี่ยนน้ำกันกันสิต้มน้ำใบซิงตูดูว่าจะเป็นยังไงเด้อค่ะพี่น้องอ่ะเจอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดนะคะ อืมตำบักหุ่งตำบักหุ่งพี่น้องเจอกันไหมจ้า